ดาวอาทิตย์สถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. จะบริบูรณ์ด้วยบุตรหลาน 2. เป็นคนขยันขันแข็ง 3. ถ้าพื้นเดิมมีการศึกษาดี จะทำให้เป็นคนหาเงินเก่ง 4. หากไร้การศึกษา จะทำให้การเงินมิสู้ดี 5. มักจะได้รับความยุ่งยากใจเกี่ยวกับบุตร ดาวจันทร์สถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. จะบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง 2. เป็นคนที่มีวิธีการหาเงินได้เก่ง 3. ชอบสะสมสิ่งของต่างๆ ดาวอังคารสถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. เป็นคนขยันขันแข็ง มีกำลังใจเข้มแข็ง การหาเงินได้ดี 2. คำพูดตรงไปตรงมา ใจอ่อนกับเพศตรงข้าม 3. มีนโยบายหาเงินในทางลับๆ และทางที่นอกกฎหมาย ดาวพุธสถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. มักได้รับความยุ่งยากจากพี่น้อง 2. จะตั้งตัวได้ด้วยสมองของตนเอง 3. ต้องรู้จักระมัดระวังในการใช้คำพูด ดาวพฤหัสสถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. มีโชคดีในด้านทรัพย์สิน อาจมีสิทธิ์ได้รับทุนพิเศษ 2. เป็นผู้มีหลักฐานดีในเรื่องการเงิน ด้วยความพยายามของตนเอง ดาวศุกร์สถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. เงินเข้ามาโดยง่าย โชคดีทางด้านการเงิน 2. ได้รับความสุขจากครอบครัว ชีวิตสดชื่นแจ่มใส ดาวเสาร์สถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. เป็นคนเก็บหอมรอมริบดี ประหยัดทรัพย์ 2. มักจะใช้อำนาจหน้าที่ เป็นเครื่องมือหาทรัพย์สิน 3. แม้จะมีฐานะการเงินดี แต่หาความสุขใจได้ยาก หน้าตาเคร่งเครียดตลอดเวลา ดาวราหูสถิตภพกดุมภะลัคนาสถิตราศีเมษ 1. ใช้จ่ายเงินทองโดยไม่มีประมาณ ทำการเกินตัว 2. มักมัวเมา ในรูปเสียงกลิ่นรส จิตใจกว้างขวาง หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ